เคยมาเรียนที่กรุงเทพแล้วก็อยากประหยัดตังค์ก็ไปอยู่วัดประดู่ชิมพลีวัดหลวงปู่โต๊ะที่ท่าพระประสบการณ์ก็คือพระใช้งานลำบากมากไม่มีเวลาอ่านหนังสือก็เลยต้องย้ายออกมาหาเช่าหาแชร์ห้องกับเพื่อนหาหออยู่ข้างนอกเพราะว่าอ่านหนังสือไม่ได้เลยพระใช้ตลอด
พ่อเป็นเด็กบ้านนอก เรียนโรงเรียนวัด นะเรียนโรงเรียนวัดแล้วก็ตอนเช้าๆก็เดิน ตากน้ำค้าง แหวก กอหญ้า ชุดนักเรียนเปียก ไปแห้งเอากลางทางไปโรงเรียนเดินจากบ้านไปโรงเรียน ราวๆ2 กิโลได้ ก็พอเป็นเด็กบ้านนอกก็ค่อนข้างจะลำบาก หาตัง ไปโรงเรียน แล้วก็หาปูหาปลานะครับตามบ้านนอก แล้วก็กินเป็นอาหารในครอบครัวแล้วก็ช่วยกัน ดูแลน้องๆและ ช่วยพ่อแม่ทำงานอย่างนี้แหละ
ตอนเรียนตอนเด็กๆไม่มีปัญหาอะไร ก็ไปเรียนตามปกติแล้วเวลาที่เรียนหนังสือก็จะตั้งใจเรียน มีอย่างเดียวที่ รู้สึกว่าไม่น่าที่จะดีสำหรับตัวเราเองก็คือเวลาที่อาจารย์สั่งการบ้าน เราก็จะแบบ เอ๊ะเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำแล้วก็ ไม่ได้ทำสักทีจนกระทั่งจวนเวลาพรุ่งนี้จะส่งแล้วถึงค่อยทำมันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยรู้สึก เหมือนมีอะไรที่มากระตุ้นนะถึงจะทำ เลยทำให้ไม่ค่อยจะรู้สึกดีเท่าไหร่สำหรับ กับตัวเองในกรณีนี้
10 ขวบประมาณนั้นนะสมัยก่อนอายุ7 ขวบถึงจะเข้าโรงเรียนนะ ช่วงประมาณ 8-9 ขวบหรือ10 ขวบพ่อโดดโรงเรียนหนีโรงเรียนไปว่ายน้ำคลองเล่นซึ่งก็ มันเป็นช่วงที่น้ำหลาก มันก็ทำให้ รู้สึกว่า ไม่สบายใจอยู่ในช่วงเวลานั้นเพราะว่าน้ำหลากแล้วมันถูกน้ำพัด ไปแต่ว่าเผอิญว่าพ่อเกาะกิ่งไม้นะครับหรือ คว้าไอ้ อุปกรณ์ที่ช่วยได้ทันก็เลยทำให้ไม่ต้องจมน้ำ ไม่งั้นก็ รู้สึกได้ว่า ผิดที่หนีโรงเรียนไปจนถึงวันนี้
ก็เป็นช่วงประถม ชอบไปเล่นที่ สมัยก่อนเขาเรียกบ้านนอกนะ อยู่ต่างอำเภอชอบไปดูเวลาชาวบ้านเขาทอดแหขึ้นมาจากแม่น้ำปิงชอบเอา ไปเจอก้นบุหรี่ที่เขาทิ้งอ่ะผู้ใหญ่เขาสูบแล้วก็ทิ้ง เอาไปยัดปากปลาปลากระเป้าแล้วให้มันงับไว้แล้วมันก็สูบสูบสูบแล้วมันก็เมาเมาเสร็จมันก็หงายท้อง มันก็ดิ้นหงายท้องเพราะมันเมา
แม่เป็น เรียนโรงเรียนคริสต์ มาตั้งแต่เด็ก แต่ทีนี้ว่าเรียนโรงเรียนคริสต์เนี่ยมันเป็นโรงเรียนที่อยู่ติดกับบ้าน ทีนี้ประสบการณ์ที่แม่เหรอชอบทำก็คือ แอบหนี จากโรงเรียนคือมันจะมีเป็นช่องสังกะสี มุดออกไปข้างนอก คือชอบบางทีก็พาเพื่อนๆแอบออกไปด้วย คืออย่างว่าเนาะเป็นโรงเรียนคือมันต้องกินอาหารในโรงเรียนอะ แต่แม่ชอบเป็นหัวโจกคือพาเพื่อนๆอะ ออกไปข้างนอกคือไปหา ของกินข้างนอก ซึ่งมันก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะเนาะ
และถ้าเกิดกลับไปแก้ไขได้ ก็จะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือจะพยายามที่จะ อาจารย์สั่งงานมาก็จะพยายามที่จะทำเลย จะไม่เก็บค้างเอาไว้ งานมันก็จะไม่ค้างสะสมเป็นดินพอกหางหมู ก็มีเท่านี้ละค่ะ ที่จะเล่าให้ฟัง
ถ้าเกิดย้อนกลับไปก็ไม่อยากทำทรมานสัตว์
ย้อนกลับไปทำก็คือไม่อยากจะทำแบบนั้นอีกแต่ถามแม่ว่าถ้าเกิดจะให้ย้อนกลับไปแก้ไขหรือไปอะไรไหมก็อยากจะแก้ไขคือไม่อยากให้เพื่อนๆโดนครูดุแต่ถ้าเกิดมองในมุมหนึ่งก็คือแม่ก็ยังอยากออกไปเหมือนเดิม
<laughs> ยังสนุกอยู่
เพราะมันยังติดจะดุอยู่
แต่ย้อนเวลาได้ก็เรียนได้เก่งมากกว่านี้เรียนได้งานทำเงินทำธุรกิจได้มากกว่านี้ตอนนี้มันแค่ พอที่จะ มีเงินที่จะเลี้ยงครอบครัวแต่ถ้าหากว่า มี ทรัพย์สินเงินทองได้มากกว่านี้ก็คงจะดีแต่ถ้าย้อนเวลาได้แต่ตอนนี้มันคงจะเป็นไปไม่ได้ละนะเพราะว่าอายุพ่อก็มากแล้วถึงตอนนี้ก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วที่ได้มาจนถึงวันนี้